สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ POPPY IT Channel นะครับวันนี้จะมา แนะนำวิธีการเปลี่ยนสีของ StreamYard นะครับเปลี่ยนสีอย่างไรนะครับ วิธีการเปลี่ยนสีนะครับมาที่ตรงถาดสี นะฮะมาจิ้มตรงนี้นะฮะวิธีการเปลี่ยนสีนะครับของ StreamYard นะครับเปลี่ยนอย่างไรนะครับ มาคลิกตรงนี้นะครับปึ๊บนะฮะ มันจะมีสี เหลือง อ่าสีส้มก่อนนะสีส้มเอยสีส้มหรือสีอะไรผมก็อันนี้มันก็ ผมก็จำไม่ได้อันนี้สีเหลืองนะฮะ สีเหลืองนะครับ เขียว นะครับ สีฟ้านะครับ สีน้ำเงินนะครับ สีม่วงนะครับแล้วก็สี แดงนะครับ ถ้าเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ เราต้องเราก็สามารถติ๊กออกอันนี้คืออะไรนะฮะ อันนี้ผมขอหันดูนะ อันนี้น่าจะเป็นที่ frame rate นะฮะสิบ อ่า frame rate หนึ่งสิบสาม สามน่าอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าตั้งค่ายังไง แต่หัวข้อคือวิธีการเปลี่ยนสีของ StreamYard นะครับ วิธีการเปลี่ยนสีของ StreamYard นะครับ นะฮะเปลี่ยนเปลี่ยนอย่างไรนะฮะ นี่นะครับ ไม่ยากเลยนะถ้าใช้คอมพิวเตอร์นะแต่มือถือก็จะยากไปนิดนึงนะฮะ การที่เราจะเปลี่ยนนะฮะก็ใหม่อีกรอบหนึ่งนะ อ่ะใหม่อีกรอบหนึ่งเนาะอ่ะเดี๋ยวให้ดูใหม่นะฮะ มาที่ถาดสีนะครับ อ่ะ มาที่ตรงนี้นะสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม นะครับแล้วก็เลือกสีตามจำนวนที่เราต้องการที่จะใช้เลยว่า เราชอบสีไหนนะครับ นะครับ เราชอบสีไหนนะฮะเลือกได้เลยนะครับ สีม่วงสีฟ้า นะฮะ สีม่วงสีฟ้าสีเขียวนะครับ หรือสีน้ำสีเหลืองนะครับ นี่นะครับ ทำนะครับก็ วิธีการทำนะฮะส่วนตรงนี้คืออะไรนี่เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้คืออะไรนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนสีเพราะว่ามันรูปภาพไม่ชัดไม่ชัดเจน อ่ะนะครับอันนี้คือรูปภาพอะไรนะเดี๋ยวให้ดู อันนี้คือ เอ่อสีสีเขียวเต็มนะฮะ แต่อันนี้คือสีเขียวกรอบนะครับถ้าคุณกดตรงนี้มันจะเป็น ดำกรอบ เขียวดำกรอบเขียวนะฮะปึ๊บนะฮะ ดำกรอบเขียวนะฮะเห็นไหมคุณจะเห็น เห็นสีเขียวเล็กๆแต่สีดำนะครับถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนสีเอาสีฟ้ามาใส่มันจะกลายเป็นกรอบ จะกลายเป็นกรอบ สีม่วง นะฮะม่วงนะ อย่างนี้นะครับจะกลายเป็นกรอบสีม่วงนะครับ แต่ผมชอบเต็มอย่างนี้เนาะนะฮะทำอย่างนี้แหละครับ แต่ส่วนลายน้ำนี้นะครับคุณต้องชำระค่าบริการเท่านั้น นะจึงจะสามารถลบลายน้ำตรงนี้ได้นะฮะ ลบลายน้ำได้ สามารถลบลายน้ำได้เลยนะ คือถ้าเราไม่เราไม่ไม่เราไม่ นี่นะครับถ้าคุณกดจะยกเลิกนี่คุณต้องชำระชำระค่า StreamYard ด้วยนะครับ เนี่ย เอาให้ดูเลยนะครับ <laughs> ส่วนการตั้งเวลาก็ตั้งเป็นแล้วเนาะนะตั้งเวลาก็ ประมาณนี้เลย นะครับ โอเคนะถ้าชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับ POPPY IT Channel นะครับ ถ้าหาก เอ่อถ้าหาก มีสาระดีๆนะฮะจะลง มาให้ทุกท่านชมอย่างแน่นอนนะครับ นะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับอันนี้คือการตั้งค่า เอ่อเดี๋ยวจะให้ดูแบบการตั้งค่าด้วยนะอันนี้คือจะปรับให้ได้แค่หนึ่งร้อยเจ็ดเอ ได้แค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็น หนึ่งพัน แล้วก็ชำระ stream เหมือนให้เรา stream เหมือนให้เราต้อง จ่ายค่า stream ไอจ่าย จ่ายให้เอ่อ StreamYard เนี่ย ใช้ได้ เจ็ดพัน เอ้ย หนึ่งพันแปดสิบ พี ครับทำได้แค่นี้นะ ให้ดูแค่พื้นฐานพื้นฐานอันนี้คืออะไรนะครับมีการตั้งค่านี่ ถ้าคุณจะเปลี่ยนจาก เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ให้เป็น หนึ่งพัน อ่า เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ให้เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี คุณต้องชำระ StreamYard ก่อนนะครับจึงจะสามารถ ปรับจาก หนึ่งร้อย ให้เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี แบบ Full เอช ดี ได้นะครับ อันนี้อาจจะใช้ไม่ยากไม่ไม่มากนะเพราะว่า ใครที่ stream ใครที่ชำระก็ลองไปใช้ดูนะครับ นะครับก็โอเคนะฮะขอบคุณที่การรับชมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ POPPY IT ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ